มันสวยจริงๆอ่ะคันเนี้ย GLS ชัดๆอ่ะ ไมบัคชัดๆอ่ะและราคาก็ว้าวมากอ่ะ ไฟฟ้าทั้งคันนะคุณ นี่บันไดเหยียบมาแล้วป๊าบขึ้นรถ แล้วสีอ่ะก็ two-tone อ่ะ คือหรูในราคาที่แบบโคตรประหยัดอ่ะ อยากให้เข้าเมืองไทยมาก 600,000 หยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 3 ล้านบาท แล้วมันเป็นรถอัจฉริยะแล้วอะถอยจอดออโต้ เรียกมันออกมาจากลานจอดรถผ่านมือถือ ลงจากรถแล้วให้รถมันไปหาที่จอดรถของมันเอง มันเจ๋งมากอ่ะ บอกแบบว่าเธอเดี๋ยวผ่านร้านกาแฟแวะร้านกาแฟฉันด้วย มันก็จะบอกเธอว่าอีก 300 เมตรมีร้านกาแฟจะแวะไหมคะ คุณผู้หญิงอย่างเงี้ย มันอัจฉริยะถึงขนาดนี้ แล้วมันเชื่อมทั้งมือถือ เชื่อมทั้งระบบอัจฉริยะทั้งหมดที่มันเป็นของหัวเว่ยทั้งหมดเลยมันอัจฉริยะเกินไปมันเจ๋งมาก
比较优雅的这个开启。
อ๋อไม่ต้องเปิดประตูเองด้วยกดปุ่มเด้งออโต้แล้วนะ
那你可以先起来坐在车里面，哎，小心头啊。
โอเค ผิวสัมผัส ก็เหมือนรถเบนซ์เลย คือถ้าเขาเข้าเมืองไทยอ่ะ เขาจะดีมาก เราจะประหยัดเงินได้เยอะ รถรุ่นเนี้ย เปิดตัวมา 89 วัน ขายไป 60,000 คัน รถคันละ 3 ล้าน ขาย 60,000 คัน ในเวลาไม่ถึง 3 เดือน เธอคิดดูดิ แล้วตอนนี้นะจ๊ะ รอรถนะจ๊ะ ไม่มีรถนะ มีตังซื้อบ่ได้เด้อ และไอ้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย มันโคตรเจ๋งอ่ะ เขาจะไว้จับหน้าคนขับ แล้วเขาก็จะปรับเบาะ ปรับระดับพวงมาลัย ปรับการพอดีในทัศนะในการขับขี่ให้กับคุณแบบออโต้ ไอ้เซ็นเซอร์จับหน้าคนขับเลิศ
对，
อันนี้คือ supercharge วางปุ๊บ
用手就是
ชาร์จปั๊บ แล้วเป็น supercharge ด้วย แล้วมันปิดอัตโนมัติด้วย เป็นไง เปิดออโต้ ปิดออโต้ สั่งงานด้วยเสียง เป็นไง
对，没错。
ไม่ได้เปิดแค่ประตูคนขับ ประตูคนนั่งหน้านะ 4 ประตูเปิดได้สั่งงานด้วยเสียงหมดเลย เปิดประตู ปิดประตู สั่งอย่างเดียว ไม่ต้องใช้มือขยับ คนขับรถต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่าจะไม่ขับเองแล้วจะนั่งดูซีรีส์
然后冲个三个手指，三个手指，然后就这边一划，
3 นิ้วปัดฟับเข้าจอนี้นี่
嗯，对。然后这边您再传过去，您看前面，
พอปัดตรงนี้ฟับ มีโปรเจคเตอร์ตรงนี้เธอ เห็นไหม
啊，对
เห็นไหมพี่ป๊อป
เห็นค่ะ
โปรเจคเตอร์ขึ้นเลย อุ้ยตายแล้ว
对，然后电影投影到上面去了。
นี่ แล้วถ้าสมมุติข้างหน้าเราเนี่ยนะ เป็นกำแพงขาวๆอะไรนะ เราก็จับ3 นิ้วแล้วก็ลูดปึ๊บ ซีรีส์เราจะไปอยู่บนกำแพงเลยจ้ะ แล้วก็จอดรถดูซีรีส์อย่างนี้เลยจ้ะ เป็นไง ฉันบอกแล้วว่ามันมีจอเป็นไง เลิศไม่เลิศ จอลงมาเป็น car theater โรงหนังในรถเลย
打开投影。
เปิดโปรเจคเตอร์สั่งเขา ดูหนังแบบนี้ในรถเลย จอใหญ่เบอร์เริ่ม เป็น car theater แล้ว นี่ ตู้เย็นค่ะ มีตู้เย็นด้วยค่ะ เก็บค่ะ ความอัจฉริยะของเขานะ เขาสามารถมีautopilot ขับไปได้เองทั่วทุกทิศที่มีถนนในประเทศจีน เรามีหน้าที่นั่งแล้วดูมันขับ แล้วก็คอยดูนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเขาจะขับให้คุณ auto ตรงไหนที่มีถนน เพราะที่นี่เขาใช้ดาวเทียมในการจับพิกัด GPS แล้วค่ะ
Wow.
เขาบอกว่าลำโพงของเขาเองอะคุณภาพไม่แพ้Harman Kardon นะคะ เขาเนี่ยวิจัยแล้วก็พัฒนาจนณวันนี้คุณภาพเขาไม่แพ้แล้วค่ะ เขาพูดคำนี้เลย ตอนนี้นะคะ ในบรรดารถ SUV ทั้งหมดรุ่น M9 ของหัวเว่ยนะ ตอนนี้เป็นยอดขาย number one เดือนที่ 7 เดือนเดียวขายไป 17,000 คัน เปิดขาย 90 วันยังไม่ถึงขายไปแล้ว 60,000 คัน นี่ แล้วด้านหลังดูเบาะความกว้างนอนไปเลยค่ะ มันสุดจริงๆอ่ะ เปิดขึ้นมา นั่งทำงานไป
ไม่พี่เมย์ขึ้นไปนั่งแล้วก็ลอง
มันนั่งสบายมากอ่ะ มันทั้งใหญ่ มันทั้งมีหมอนหนุน มันทั้งนวดได้ มันทั้งยืดขาได้อีกอ่ะ โอ้ยฟินสุดฤทธิ์สรุปว่างี้เลยค่ะหันมาเห็นคันนี้ถ้าดูตูดปอร์เช่เลยอ่ะ ตัว Cayenne ตัวคูเป้เนี่ยตูดท่าทางแบบเนี้ย แต่อันนี้มันเตี้ยหน่อย แต่ดูความเก๋เขาดิ โคตรเก๋อะรถอะไรเนี่ย ทรงสปอร์ตไร้ขอบ ดูข้างในเลิศชิบเองมา你帮我看，我帮你给我介绍一下这个。เมย์ถามเขาว่าจะมีไปเมืองไทยไหม เขาบอกว่าของเราก็คืออาเซียนด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวหัวเว่ยจะขยายตลาดไปทั่วอาเซียนเลย แต่ต้องรอหน่อยค่ะ